รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Simply Korean สนทนาภาษาเกาหลี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Simply Korean เต็มที่กับการเรียนรู้
มาเรียนพุ่มอ่อนค่ะ
ไตเติ้ลวลิษฐาค่ะ
ไตเติ้ลเมื่อกี้เอาอีกแล้ว เป็นอะไรคะ เห็นหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวก็เวียนหัวหรอก
โถพี่มาเรียนไม่เห็นอะไรจริงๆเหรอคะ
เห็นอะไรหรอคะ
ช่างมันนะคะ
โอ้โหล้อเล่นแหมซื้อกระเป๋าใหม่มาใช่ไหมคะเนี่ยไม่เห็นบอกกันเลยนะ สวยนะเนี่ย
ถูกต้องแล้วค่ะ แถมใบนี้นะคะ ทนทานมากๆ
เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะคะว่าใบนี้ซื้อมาจากเกาหลีใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ
โอเค แปลว่างั้นวันนี้ไตเติ้ลจะต้องเอาเกร็ดความรู้ดีๆเนี่ยใส่กระเป๋าใบนี้มาอย่างแน่นอนใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้วค่ะ เพราะงั้นเราไปฟังเกร็ดความรู้กันดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะคะว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่เขาเด่นเขาดังเรื่องของเทรนด์แฟชั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ
อืม
หรือแม้แต่ไอเทมในการแต่งตัว โดยเฉพาะกระเป๋าค่ะพี่มาเรียน
อ๋อใช่พี่เห็นช่วงนี้มีแบรนด์เกาหลีดังๆเยอะมากเลย
ถูกต้องค่ะ ก็คือกระเป๋าแบรนด์ของเกาหลีนะคะ เขาฮิตทั้งในประเทศเองนะคะ แล้วก็นอกประเทศด้วย รวมถึงในไทยด้วยนะคะ ไตเติ้ลเห็นว่าคนไทยเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห pre-order เต็ม
พี่เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ตอนนี้ที่บ้านมีแต่กระเป๋าแบรนด์เกาหลีทั้งนั้นเลย
ไตเติ้ลด้วยค่ะ ที่มันฮิตขนาดนี้นะคะ เป็นเพราะว่าแบรนด์เกาหลีเนี่ยมีสไตล์เฉพาะตัวนะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์ มีความทันสมัยนะคะ แปลกใหม่ มีคุณภาพด้วยค่ะ แล้วก็แบบมันมีหลากหลายสไตล์มากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเอามา mix and match ได้แบบในหลาย ๆ การแต่งตัวค่ะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างแล้วกันเป็นรูปทรงของกระเป๋านะคะ ที่แบบฮิตตลอดกาลเลย แบบแรกนะคะก็คือทรงน้ำเต้าที่มีหูรูด
อืม
พี่มาเรียนมีไหมแต่เติ้ลมี
ทรงน้ำเต้าที่มีหูรูดมีค่ะ
ก็คือจะเหมือนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นยังไงนะคะ อ๋อ
ก็คือจะมีตรงหูรูดตรงนี้
น่าจะมีค่ะที่มันเป็นแบบปากเป็นหูรูดออกมา
ไตเติ้ลก็มีนะคะอันนี้ แล้วก็ทรงที่2นะคะก็คือทรงสี่เหลี่ยมใบเล็กค่ะ
สี่เหลี่ยมใบเล็กก็มีค่ะ
ไตเติ้ลก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คือเรียกว่าพอมันเป็นใบเล็กๆเนาะใบเล็กๆน่ารักก็เหมาะกับแบบการเอาไปเดินเล่นไปเดินช้อปปิ้งเราถือๆแล้วก็แบบ
อืม อืม ในวันที่แบบ ของเราน้อยๆหน่อย
ใช่ค่ะสบายๆเนาะแล้วก็แบบที่3ค่ะก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมที่ ยาวขึ้นมาหน่อย สะพายข้างแล้วก็ใส่มือถือได้
อืมแบบนี้
โอ้อันนี้เต้นก็มีอีกอะ
แบบนี้น่าจะยังไม่มีค่ะไตเติ้ล
เพราะว่าพอมันเป็นทรงยาวเนี่ยทำให้แบบเราใส่มือถือเข้าไปได้แล้วก็สะดวกหยิบง่ายใส่ง่ายอะไรอย่างนี้สะพายข้างอีกนะคะก็เหมาะมากๆเลยค่ะส่วนรูปทรงสุดท้ายนะคะเป็นรูปทรงที่มีเอกลักษณ์นิดนึงเป็นรูปทรงพระจันทร์เสี้ยวค่ะ
อืม อืมมันเอ๊ะมันยังไงนะคะทรงพระจันทร์เสี้ยวเป็น
มีไหม ชุบ
เหมือนรูปพระจันทร์เสี้ยวๆอย่างนี้นะคะเอ๊ะแบบนี้พี่ไม่เคยเห็นค่ะไตเติ้ล
ใช่ มีอีกแล้ว
มีไตเติ้ลมีทุกแบบเลยนะคะเดี๋ยวจะต้อง
เก็บทุกทรงฮิต
แอบเอามาให้พี่ดูบ้างแล้วทรงพระจันทร์เสี้ยวนี่ยังนึก้ไม่ออก
ได ไตเติ้ลก็มีนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ลองไปดูกระเป๋าแบรนด์เกาหลีได้ค่ะรับรองว่า สวยติดใจแน่นอน
อืม
คำศัพท์วันนี้นะคะคำแรกค่ะก็คือคำว่ากระเป๋าค่ะ กระเป๋านะคะภาษาเกาหลีก็คือคำว่าข้าบัง
ข้าบัง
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 คำต่อไปนะคะก็คือคำว่าวัสดุค่ะ
อืม
วัสดุนะคะภาษาเกาหลีก็คือคำว่ายงพุ่ม
ยงพุ่ม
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 คำต่อไปนะคะก็คือคำว่าทันสมัยค่ะ ทันสมัยนะคะภาษาเกาหลีก็คือคำว่าฮยอนเด
현대
ฮยอนเด
현대
คำต่อไปนะคะก็คือคำว่าคุณภาพค่ะ คุณภาพนะคะภาษาเกาหลีก็คือพุ่มจิต
풍진
พุ่มจิต
품질
คำต่อไปนะคะคือคำว่าเอกลักษณ์ค่ะเอกลักษณ์นะคะภาษาเกาหลีก็คือทึกเซก
특색
ทึกเซก
특색
คำต่อไปนะคะก็คือคำว่าความทนทานค่ะ ความทนทานนะคะภาษาเกาหลีก็คือคำว่าทึนทึนำ
튼튼함
ทึนทึนหำ
튼튼함.
ได้คำศัพท์มาครบเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะบทสนทนายังไงกันดีคะเต้เติ้ลสถานที่อยู่ที่ไหนใครรับบทเป็นอะไรดีคะ
อืบทนี้พี่มาเรียนเป็นคนขายกระเป๋าดีกว่าไหมแต่เต้นอยากซื้อ
เอาวันนี้ให้พี่เป็นคนขายเป็นคนซื้อได้เลยค่ะ
อืม
เป็นคนขายใช่ไหมเข้ามาอย่างแรกก็ต้องถามว่าไม่ทราบว่าหากระเป๋าแบบไหนอยู่คะ
อ่าไม่ทราบว่ามองหากระเป๋าแบบไหนอยู่นะคะภาษาเกาหลีก็คือ 어떤 가방을 찾고 계세요? 어떤 가방을 찾고 계세요?
어떤 가방을 찾고 계세요?
อืม
ไม่ทราบว่ามองหากระเป๋าแบบไหนอยู่คะ
อยากได้กระเป๋าที่มีน้ำหนักเบามีแนะนำไหมคะภาษาเกาหลีก็คือ 가벼운 가방을 갖고 싶은데 추천해 주실 수 있나요? 가벼운 가방을 갖고 싶은데 추천해 주실 수 있나요?
หาค่ะหาแล้วก็ยกขึ้นมาบอกว่าแนะนำใบนี้ค่ะใช้ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ
แนะนำเป็นใบนี้เลยค่ะ สามารถใช้ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ 이 가방을 추천해 드리겠습니다 อันนี้ก็คือแนะนำกระเป๋าใบนี้เลยค่ะ 이 가방을 추천해 드리겠습니다 แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ ก็คือ 어떤 상황든 다 편하게 쓸 수 있습니다. 어떤 상황든 다 편하게 쓸 수 있습니다.
เดี๋ยวพี่จะลองไปสั้นๆทีละประโยคได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ตอนแรกประโยคแรกพูดว่ายังไงนะคะไตเติ้ล
ประโยคแรกเนี่ยก็คือ 이 가방을 추천해 드리겠습니다
อ่ะ 이 가방은 추천해 드리겠습니다.
ถูกต้องค่ะ ก็คือคาบังอย่างที่เมื่อกี้นะคะ เราสอนไปแล้วเนาะในคำศัพท์นะคะ ก็คือคาบังคือกระเป๋าแล้วก็
กระเป๋า
추천해 드리겠습니다 추천해 드리겠습니다 ก็คือแนะน
แนะนำ
ำอันนี้เลยค่ะ
อ่ะได้ประโยคครึ่งแรกไปแล้วค่ะครึ่งหลังล่ะคะ
어떤 상황든 ก็คือไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหน
어떤 상황들
든
든
ใช่ค่ะ
ไม่ม้วนลิ้นเนาะ
ไม่ม้วนลิ้นค่ะ
어떤 상황들
든
든 นอหนูเลย
ถูกต้องนอนหนูเลย
어 떤 상황들
ใช่ 어떤 상황든 ก็คือไม่ว่าจะในโอกาสไหน ไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนนะคะ 다 편하게 쓸 수 있습니다
다 편하게 쓸 수 있습니다.
ใช่ ก็คือสามารถใช้ได้อย่างสบายใจเลย
แปลรวมๆก็คือไม่ว่าในสถานการณ์ไหน
ก็สามารถใช้ได
ใช้ได้หมด้เลยค่ะ
หมดเลย แล้วก็อันนี้ อุ๊ย สวยมากเลยค่ะ รับใบนี้1ใบนะคะ ประโยคนี้นะคะ ก็คือ 엄청 예쁘네요 เออเราโอ้ยสวยจริง
แปลไม่ออกแต่รู้สึกว่ามันเป็นเสียงที่แบบดูแบบสวยมากใช่ไหมคะใช่ไหม
คำชม ใช่ค่ะ ก็คือสวยมากเลยค่ะ엄 청 예쁘네요.
อืม
그럼 이거 하나 주세요. ก็คือรับหนึ่งใบนะคะ
พี่สงสัยค่ะจากเสียงเมื่อกี้อ๋อมช่องนี่มันคือแปลว่าอะไรเหรอคะไตเติ้ล
แบบมากๆใช่ค่ะ
อ๋อมากๆแล้วเวลาพูดเราก็ต้องใส่ acting ประมาณเมื่อกี้ไหมคะ
ใช่ค่ะให้เขารู้ว่าเราจริงใจ
อ๋อมช่อง อ๋อถ้าเรายิ่งแสดงแบบนี้เขาจะยิ่งรู้สึกว่าเราจริงใจใช่ไหมคะ
<laughs>
เราพูดว่ายังไงนะคะ엄청 예쁘 네요
엄 청 예쁘네 요
엄 청 예쁘네요ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ฟังดูจริงใจไหม
ไหนลองอีกรอบ
<laughs> ได้
เอามากกว่านี้ได้ไหมแบบ
เอาอีกเหรอ
ใช่
ได้엄청 예쁘네요สวยไหมคะจริงใจ
จริงใจ
อ่า
นะสวยจริงกระเป๋าใบนี้สวยจริงนะคะคือ그럼
สวยจริง
이거 하나 주세요ก็คือถ้างั้นเอาอันนี้หนึ่งใบนะคะ
อ่า
อืม
มีแบบไหนอยากจะดูอีกไหมคะคนขายรู้สึกอยากจะขายเพิ่ม
อืม ได้ค่ะ นอกจากกระเป๋าเมื่อกี้แล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่า อยากได้กระเป๋าผ้าดีกว่า
อ๋อ
ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
งั้นจะถามว่าอะไรคะ
มีกระเป๋าผ้าแบบไหนบ้างคะ ก็คือ 에코백 어떤 거 있나요? 에코백 어떤 거 있나요?
Eco Bag เหรอคะ
에코백 ค่ะ
แปลว่าอะไรคะไตเติ้ล
กระเป๋ารักโลก
กระเป๋ารักโลกกระเป๋าผ้า
<laughs> กระเป๋าผ้า
อ๋อ Eco Bag ก็คือกระเป๋าผ้าโอ้จำง่ายเนาะแล้วข้างหลังคืออะไรนะคะไตเติ้ล
อืม อืม 어떤 거 있나요? ก็คือมีแบบไหนบ้าง
อืม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เลยแปลว่ามีกระเป๋าผ้าแบบไหนบ้างคะ
แล้วถ้าพี่จะตอบว่าแบบนี้จะมีสี่สีค่ะ
โอ้โหสี่สีเลยใช่ไหมคะโอเค
สี่สีกันไปเลย
แบบนี้จะมีทั้งหมด4สีนะคะ ภาษาเกาหลีก็คือ 이 디자인은 총 4가지 색이 있습니다. 이 디자인은 총 4가지 색이 있습니다.
อืมไตเติ้ลช่วยแปลทีละคำทีละคำได้ไหมคะเผื่อมันจะช่วยให้พี่เนี่ยจำแล้วก็พูดได้มากขึ้น
ได้ค่ะ ก็คือ 이 디자인
อีดีไซน์
ก็คือดีไซน์เนี้ย
ดีไซน์แบบนี้
ใช่ค่ะ ก็คือเรากำลังพูดถึงกระเป๋าผ้าเนาะเขาก็เลยบอกว่าแบบเนี่ยดีไซน์อันนี้นะคะ
ดีไซน์นี้
총 4가지 색이 있습니다 ก็คือมีทั้งหมด4สีค่ะ 네
อ๋อ
สี
하나 둘 셋 넷
ใช่ใช่ก็เป็น
ใช่ไหมคะสี่อ๋ อ
네 가지 색이 있습니다
ค่ะ
색 ก็คือสีนั่นเองค่ะ
สี อ่ะพี่ลองพูดดูเนาะ
ค่ะ
이 디자인은 총 네 가지 색이 있습니다
ถูกต้องต่อไปก็อุ๊ยมีสี่สีเลย
ถูกต้อง
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
อืม
ก็คือ 좋아 보이네요. 좋아 보이네요 ก็แบบอุ๊ดูดีมาก น่าสนใจมากเลยค่ะ
อืม แล้วถ้าสมมติพี่แบบอยากจะยิ่งอยากจะแบบเชียร์ขายใหญ่เลยบอกว่าโอ๊ยใบนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ
อืม ใบนี้ขายดีมากๆด้วยค่ะก็คือ이 가방 인기가 많아요. 이 가방 인기가 많아요.
이 가방 인기가 많아요.
ใช่ค่ะก็คือ이 가방 가방 กระเป๋าค่ะแล้วก็인기가 많아요ก็คือมีชื่อเสียงหรือว่าแบบ โด่งดังอะไรอย่างเงี้ย
เป็นที่รู้จักแบบว่าขายได้เยอะ
ใช่ค่ะ
이 가방 인기가 많아요
ใช่ค่ะ
ไหนเชียร์ขนาดนี้ซื้อไหมคะ
สื่อค่ะเออ
ต้องซื้อแล้วแหละสักหนึ่งสีรับไป
ขอบคุณนะคะ
วิดีมากๆเลยค่ะไตเติ้ลเพราะว่าพี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ไทยเนี่ยก็ชอบซื้อกระเป๋าแบรนด์เกาหลีมากๆถ้าไปเกาหลีก็คงจะต้องยิ่งซื้อเข้าไปใหญ่จะต้องได้ใช้ประโยคที่พูดไปเมื่อกี้แน่นอนนะคะเลิศมากๆเลยค่ะไตเติ้ล
อืม เห็นไหมคะไตเติ้ลบอกแล้วว่าดีไซน์กระเป๋าเกาหลีเนี่ยเขาเลิศจริงๆค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ
แล้วเอามาอวดกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอบคุณไตเติ้ลมากๆนะคะที่มาแชร์เกร็ดความรู้ดีๆให้พวกเราค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ค่ะทาง www.etvthai.tv ค่ะหรือทางช่องทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ